สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ ยามเย็นนะครับ มาใหม่ๆหลายรายการนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คลิปนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อเช่นเดิมนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีไลน์ก็แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะครับ เหมามาใหม่ล่าสุดนะครับ ของเข้ารอบเย็นรอบค่ำนี้นะครับ แอดไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ ชอบใจรายการไหนนะครับ พระเก่าๆที่สวยยอดนิยมนะครับ เหมายกกระป๋องมาหนึ่งชุดนะครับ ล่าสุดนะครับ คุณป้านะครับ ยกมาให้เหมานะครับหนึ่งชุดก็มีพระเด็ดๆเก่าๆที่สวยหลายรายการนะครับ พระเก่าๆยอดนิยม ต่อก็ด้วยเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีครับ มาคู่กับเหรียญปีหนึ่งหนึ่งนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อรอสอหนึ่งแปดเจ็ดครับ สร้างปีเดียวกันนะครับ กับพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับ สวยเดิมทั้งคู่นะครับ วันนี้ได้มาจากบ้านเดียวกันเลยนะครับ หล่อโบราณเก่าหนาสวย เหรียญหลวงพ่อเนื่องนะครับ วัดจุฬามณีครับ สวยมากนะครับ ไม่ผ่านการใช้เป็นเนื้อทองผสมเก่านะครับ สร้างปีเดียวกันนะครับ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ครับ จังหวัดสมุทรสงคราม สวยๆเก่าๆบ้านๆนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ ต่อไปก็เป็นพระปิดตานะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง สภาพสวยงามนะครับ เนื้อสำริดนะครับ ยันนะหัวเข่านะครับ พิมพ์นี้นะครับ หล่อโบราณเก่าสวย สมบูรณ์สุดๆนะครับ ยันยุ่งนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ กรุงเทพมหานคร สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ สวยๆแบบนี้หาเจอยากนะครับ เป็นเนื้อสำริดเก่าสวยทั้งองค์ครับ พระปิดตายอดนิยมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง จุดนี้น่าจะเป็นรอยจุดชนวนนะครับ หล่อช่อนะครับ ตัดชนวนตรงนี้นะครับ เนื้อสำริดสวยสมบูรณ์ครับ มาใหม่ๆนะครับ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ มีเข้ามาสององค์นะครับ อีกหนึ่งองค์ก็เป็นเนื้อสำริดนะครับ องค์นี้เนื้อสำริดจำปานะครับ สวยมากครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังองค์ที่สอง สองพิมพ์สองแบบนะครับ สุดยอดเกจิเก่าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ ท่านสร้างพระมาตั้งแต่ยุค สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับ ร้อยกว่าปีนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ เก่ามากๆครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ กรุงเทพมหานครนะครับ สวยสมบูรณ์สุดๆครับ องค์ที่สองนะครับของรายการนะครับ ต่อไปก็เป็นหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อท่านจะมานะครับ พระชัยวัฒน์นะครับ ท่านจะมาวัดสามปื้ม สุดยอดหายากนะครับ ในรอบปีเพิ่งจะเจอนะครับ พิมพ์นี้นะครับ โบราณนะครับ ท่านจะมาวัดสามปื้มครับ พระชัยนะครับ สุดยอดความเก่าและสวยนะครับ สุดยอดหายากนะครับ พระชัยวัฒน์ท่านจะมาวัดสามปื้มกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านสร้างพระตั้งแต่ยุคโบราณนะครับ สองพันสามร้อย กว่าๆครับ สวยงามนะครับ พระชัยวัฒน์เนื้อออกกระแสแดงนะครับ ตรงนี้นะครับ หล่อโบราณเก่า อายุร้อยกว่าปีนะครับ ท่านจะมาวัดสามปื้มกรุงเทพครับ ผิวสวยงามบ้านๆเดิมๆนะครับ รอยตะไบเก่านะครับ สวยมากๆครับมาใหม่ๆนะครับ ท่านเจ้ามาวัดสามปื้ม แล้วก็เหรียญรอห้านะครับ เหมามาทั้งหมดสี่เหรียญนะครับ เป็นเหรียญใหญ่เหรียญเล็กนะครับ รวมกันนะครับ มีของใช้นะครับบ้านๆเก่าๆ อดีตท่านกำนันเก่านะครับ ลูกหลานยกมาให้เลยนะครับ เก่าๆสวยๆหลังเป็นเทวดานะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ สภาพตามนี้นะครับ มีทั้งหมดสี่เหรียญนะครับ เผื่อเจอท่านชื่นชื่นชอบนะครับ เหรียญรอห้าครับ อันละเฟืองอันละเซี่ยวนะครับ แล้วก็คู่ที่สองนะครับ ก็เป็นตามนี้นะครับ เหรียญรอห้าครับ จปลครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หลังเทวดานะครับ อันละเซี่ยวนะครับ อันนี้อันละไผ่นะครับ อันละเฟืองนะครับ อันนี้อันละเฟือง เหรียญยังสวยนะครับ จัดว่าสวยนะครับ เหรียญรอห้า ทั้งสี่เหรียญนะครับ สวยงามมากครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ชอบใจรายการไหนนะครับ ต่อไปก็เป็นพระนางพญาพิษณุโลกเข่าโค้งครับ สวยเดิมนะครับ พิมพ์โบราณนะครับ จะหนาสวยเก่านะครับ พระนางพญาพิษณุโลกเข่าโค้งครับ มีคราบกุเก่าเดิมๆนะครับ คราบนวลดินนะครับ สุดยอดในด้านเมตตามหานิยมนะครับ รอยตอกตัดโบราณนะครับ ปาดสไลด์นะครับ พระนางพญาพิษณุโลกครับ พิมพ์ใหญ่เข่าโค้ง ต่อก็ด้วยพระผงสุพรรณนะครับ สุดยอดพระเบญจภาคีนะครับ พระผงสุพรรณ หรือสุพรรณยอดโถนะครับ กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีครับ มีคาบกุทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งนางพญาและผงสุพรรณนะครับ สวยงามนะครับ พระผงสุพรรณครับ สุดยอดพระสมเด็จบ้านๆเก่าๆนะครับ เก่ากว่านี้ไม่ต้องหาที่ไหนแล้วนะครับ สุดยอดมากๆนะครับ เก่าจัดนะครับ พระสมเด็จแซยิดแขนหักศอกหลวงพ่อภูวัดอินทร์ครับ ความเก่าและโบราณนะครับ สมบูรณ์นะครับ เนื้อแห้งมากๆครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ อายุร้อยกว่าปีนะครับ สมเด็จหลวงพ่อภูวัดอินทร์ครับ พิมพ์แซยิดแขนหักศอก องค์แชมป์องค์ดารานะครับ เนื้อจัดสุดๆครับ พบเจอได้ยากมากนะครับ เนื้อสวยแบบนี้นะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ ของเข้าใหม่นะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระสมเด็จหลวงพ่อภูวัดอินทร์ครับ พิมพ์ยอดนิยมนะครับ แซยิดแขนหักศอกครับ ต่อก็ด้วยพระสมเด็จอรหังนะครับ มาใหม่สดๆร้อนๆนะครับ สวยงามนะครับ เดิมๆนะครับ เนื้อแดงๆแห้งๆนะครับ พระสมเด็จอรหังกุวัดระฆังครับ เนื้อสวยงามนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ พระสมเด็จอรหังยอดนิยมนะครับ เนื้อแดง สภาพสวยแชมป์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื้อเก่าสุดๆครับ อีกหนึ่งองค์นะครับมาคู่กันนะครับบ้านๆนะครับยกกระป๋องมานะครับพระสมเด็จอรหัง พิมพ์ชฎานะครับ สวยสมบูรณ์ครับพระสมเด็จเนื้อขาวครับอรหังหลังยันนะครับ สวยมากๆนะครับท่านใดชื่นชอบและศรัทธาบารมี พระสมเด็จอรหังวัดระฆังนะครับติดต่อกันเข้ามานะครับ เก่าเดิมนะครับ สมบูรณ์มากๆครับองค์ที่สองนะครับมีเข้ามาคู่กันนะครับ ทองเก่านะครับ ลักทองหนาสวยนะครับได้ธรรมชาตินะครับ พระสมเด็จลงรักปิดทองเก่าครับองค์ที่สามนะครับ ลักและทองสวยงามนะครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่สี่นะครับองค์นี้ผ่านการใช้มาเยอะนะครับแต่เนื้อเก่าจัด ชื่นชอบและสนใจนะครับของเด็ดๆยามเย็นยามค่ำนี้นะครับ วันศุกร์วันศุกร์นะครับสุดสัปดาห์นะครับพระสมเด็จ องค์ที่สี่ครับ ก้าวเก่าๆนะครับธรรมชาตินะครับ พระมีใช้เก่ามาครับ ด้านหลังก็แห้งมากๆนะครับ พระสมเด็จเก่าสวยครับองค์ที่สี่ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับของเข้าใหม่นะครับสวยๆหลายรายการนะครับ